นี่ก็เป็นพุทธรูปที่สวยงามที่วัดไทยสารนาถ ประเทศอินเดียก็เป็น ความภูมิใจที่ชาวไทย ได้ไปร่วม สร้าง พระพุทธรูปใหญ่โดยนายช่างอินเดีย แต่ก่อนก็ เรียกว่าใช้หินหลายหมื่นก้อนนะฮะที่จะไปแกะ แล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์ ที่นายช่างเขาเก่งมาก แกะแต่ละก้อนแล้วก็เอาไป ทำหมายเลขทำ คือไปใส่ไปติด สุดยอดจริงๆเลยครับ ตอนแรกก็ไปเรียนหนังสือที่มหาลัยบรรลัดฮินดูยูนิเวอร์ซิตี้พาราณสี เรียนด็อกเตอร์หรือว่า PhD ก็ไม่ได้ นึกว่ามันจะ ไม่ได้ สำเร็จง่ายแต่ว่าด้วยความ ภาคเพียรของชาวพุทธประเทศไทยที่ไปร่วมกัน องค์ละก้อนสองก้อนบ้างอะไรร่วมกันที่จะทำแล้วก็นายช่างก็ แกะใช้เวลาประมาณ เกือบ10 ปีเหมือนกันนะครับเกือบ10 ปี ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เป็น เชิดชูเป็นที่พุทธศิลป์เป็นที่ประชาชนชาวไทย ชาวพุทธอินเดียก็ พากันไปเซลฟี่ไป ถ่ายรูป ที่สวยงามทำได้สวยงาม แต่ก่อนก็นึกว่าเขาจะทำไม่ได้เพราะว่ามันหินเอามากองกองกองไว้แล้วก็มาแกะ ตีป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก แต่พอเขาทำจริงๆพอยกขึ้นไปใช้ได้เลยสวยงาม เป็นศิลปะสง่างามสูงใหญ่มากครับมัน50 กว่าเมตรนะครับ50 กว่าเมตร ถือว่าสูงมาก แล้วก็สง่างามสวยงาม ที่วัดไทยสารนาถที่พาราณสี แล้วก็มีที่พักมีอะไรได้ ให้เราได้ พักอาศัยมีอาหาร อร่อย มีพระพุทธรูป ได้ถ่ายรูปได้สวยงามแล้วก็จากนั้นแล้วก็ไป ธรรเมกสถูปครับก็เดินไปไม่ไกลไม่ถึง 500 เมตรนะครับไม่ถึงคือประมาณนี้ประมาณ ไปกราบไปไหว้ แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมในธรรมเอกสถูปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็ได้สัมผัสหลายๆอย่าง แล้วก็ตอนเย็นก็ลงแม่น้ำคงคาไปดูอารตีบูชา ส่วนมากก็เอาไปดูตอนกลางคืนก็มันก็จะเริ่ม 6:30 ถึง ทุ่มครึ่ง ตอนเช้าจะไม่มีอะไร นั้นใครจะดูอารตีบูชาก็ต้องไป ตอนเย็นจะได้สัมผัส ความเป็น อินเดียแท้ ได้บรรยากาศแม่น้ำคงคา เพราะพาราณสีนั้นเป็นเมือง แห่งความเป็นหนึ่ง เมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองจำพรรษาพุทธองค์ เมืองปฐมวงศ์บาสก เมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธสัญจร เมืองนครแห่งอริยธรรม มอเมืองเรืองนามความเก่าแก่ มอแม่น้ำคงคาธาราสี มอหมากปากแดงแข่งกันกิน มอไหมสิ้นสาลีงาม มอแม่ไม้ทูลหัวปัวไตปะมรณะปะโปงศพลอยน้ำ มอฤคทายวันไพศาลใหญ่ มอมนขังฝังติดใจ อันนี้คือเมืองแห่ง วาราณสีหรือว่าพาราณสีที่เราได้ รู้ ว่าเป็นเมืองที่พุทธองค์นั้น มา หมุนกงจักรกงล้อแห่งธรรมออกไป แล้วก็หมุนมาถึงประเทศไทยก็ อาศัย ที่ เมืองพาราณสีแห่งนี้ และพระศรีอริยเมตไตรก็จะมาเกิดที่เมืองนี้ แต่ไปตรัสรู้ที่พุทธคยา นั่นก็เป็นการที่ ในพระไตรปิฎกว่าไว้นะครับว่าเมืองนี้ก็จะชื่อว่าเมืองเกตุมวดี